ที่ Modify Watch Training Center เรามี สาม หลักสูตรที่เป็นหัวใจหลัก หนึ่ง คือหลักสูตรซ่อมนาฬิกาขั้นพื้นฐานที่เป็นทั้งระบบควอตซ์และ automatic สอง คือหลักสูตรซ่อมนาฬิกาจับเวลาหรือที่เรียกกันว่า chronograph ทั้งระบบควอตซ์และระบบ automatic หลักสูตรที่ สาม คือหลักสูตรขัดนาฬิกา ที่เราจะสามารถสอนได้ทั้งขัดตัวเรือนและก็สายนาฬิกาทุกชิ้นส่วนที่เป็นเคสภายนอกนะครับ ซึ่งทางเราจะเปิดสอนหลักสูตรช่างซ่อมนาฬิกา โดยเป็นหลักสูตรที่ผู้สนใจไม่จำเป็นต้องมีความรู้หรือประสบการณ์ทางด้านการซ่อมนาฬิกามาก่อน โดยที่เราจะมุ่งเน้นไปตั้งแต่การใช้เครื่องมือในการซ่อมนาฬิกา อุปกรณ์การล้างเครื่อง อุปกรณ์ในการหยิบจับ ซึ่งผู้เรียนนั้นจะได้ฝึกการซ่อมนาฬิกากับช่างนาฬิการะดับมืออาชีพที่มีอายุงานไม่ต่ำกว่า สิบ ปี และหัวใจหลักคือเราจะมุ่งเน้นไปเพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่มาเรียนกับเราไปต่อยอดในการทำธุรกิจซ่อมนาฬิกาได้แบบครบวงจร และหลังจากเรียนจบผู้เรียนสามารถโทรมาปรึกษาครูได้ตลอด และก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาเรียนซ่อมนาฬิกาทั้ง สาม หลักสูตรที่กล่าวมานี้นะครับ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Modify Watch Company Limited และเว็บไซต์ overwrist dot com นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ